สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระสีวลีนะครับของหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ พระสีวลีเนี่ยท่านก็เป็นนะครับพระอรหันต์นะครับที่มากด้วยลาภสักการะนะครับผม สมัยก่อนนะที่พระองค์ยังดำรงชีพเป็นอยู่นะครับพระสีวลีเวลาท่านจะเสด็จไปไหนต้องนิมนต์พระสีวลีนะครับ เวลาไปที่กันดารนะครับ มีพระภิกษุสงฆ์ติดตามไปเยอะๆเนี่ยต้องเลยนะครับต้องนิมนต์ท่านไปด้วยเพราะว่าท่านเป็น พระอรหันต์ที่มากด้วย นะครับทรัพย์เพราะว่าท่านทำบุญมา เป็น หลายอสงไขยมากนะครับผม ฉะนั้นเวลาที่ไปที่กันดารขาดแคลนต้องนิมนต์ท่านไปพระภิกษุสงฆ์ไปจำนวนเยอะ นะครับ องค์นี้เป็นของหลวงตาม้านะครับข้างล่างก็จะอุดผงจักรพรรดิแล้วก็ ผงศักดิ์สิทธิ์นะครับรวมมวลสารอยู่นั้นแล้วก็หลวงตาม้าก็จานข้างล่างเลยนะครับผม หาได้ยากนะครับพิมพ์นี้หาได้ยาก นะครับพระสีวลีนะครับก็ปรากฏอยู่ในคาถานะครับ คาถามหาจักรพรรดินะครับคาถาพระจักรพรรดิของหลวงตาม้าด้วยนะครับ ที่กล่าวว่าพระสีวลีจมหาเถรังนะครับ ก็กล่าวในพระสีวลีด้วย ในพระคาถานั้นนะครับเพื่อเนื่องจากท่านมี นะครับลาภมากมายนะครับคนที่สวดคาถามหาจักรพรรดิก็จะอุดมด้วยลาภนะครับตาม ที่ นะครับพระคาถาเขียนเอาไว้นะครับซึ่ง เป็นพระคาถาที่หลวงปู่ดู นะครับได้รจนาเอาไว้นะครับนี่ข้างล่างนะครับ จะเห็นมันจะมีรอยจานแต่ผมถ่ายรูปไปแล้วชัดๆนะครับจะมีรอยจานแล้วก็มี อุดผง นะครับ จักรพรรดิของหลวงปู่ดูหลวงตาม้า นะครับพระผงศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับอยู่รวมอยู่ในนั้นนะครับผม สวยนะครับหายากนะครับผมไม่ค่อยเจอกัน นะครับถ้าท่านใดนะครับ บูชาพระสีวลีนะครับเหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับองค์นี้ นะครับบูชาแล้วก็ นะครับได้ไปพร้อมสร้อยเลยนะครับผมชุดเป็นชุดเลย สร้อยประคำนะครับ หลวงตามาท่านอธิษฐานจิตทุกเส้นอยู่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าท่านอธิษฐานจิตทุกเส้น เราฝากกำลังบุญไว้ทุกเส้นเลยนะครับผมที่ผมให้ดูด้านหลัง สวยนะครับผม นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ